สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya Channel นะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้พาเข้าครัวนะคะ จะพาไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวไหนนั้น เดี๋ยวมารอติดตามชมดูกันนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าห้องพักกันค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าพักเพื่อรอผลตรวจ CPR นะคะ ก็จะเป็นห้องกว้างค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงห้องด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องเอาไว้สำหรับนั่งทานข้าวนะคะ ทานอาหารนะคะ แล้วก็จะเป็นมุมที่รีแลกซ์นะคะ แล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็นทางที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ เป็นห้องเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ จะเป็นชั้นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีผ้าเสื้อคลุมให้นะคะ แล้วก็มีไม้แขวนให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแช่นะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ก็สามารถมองไปด้านนอกได้นะคะ ห้องน้ำกว้างแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มุมที่วางของนะคะ วางกระเป๋านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ ก็จะแยกออกมานะคะสำหรับยืนอาบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะคะ หรือห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกออกนะคะ เป็นสัดส่วนเรียบร้อยเลยค่ะ สะอาดแล้วก็ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมี ประตู2อีกด้านหนึ่งนะคะ มีเข้าออกด้วย2ด้านค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุม ระเบียงนะคะ เราเปิดออกไปก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำใหญ่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ยังเข้าที่สวนน้ำไม่ได้นะคะ ต้องรอผลตรวจออกมาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ เข้าไปเล่นใช้ในสวนน้ำได้นะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ ค่ะ เราก็มาดูอาหารเช้าของทางโรงแรมที่เขามาเสิร์ฟในวันแรกของการกักตัวนะคะ ก็อาหารก็น่ากินค่ะ ค่ะ เราก็มาทานอาหารเช้ามื้อแรกของการกักตัวกันนะคะ ค่ะ เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มารอผลกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงก็จะมารับอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วมารอผลกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ออกมาเล่นน้ำได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเป็นระยะระยะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ